สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางธัญพรชัยอินทร์ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าบารายพันปีสีกลีบบัว ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2563 ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีโรคระบาด เราจึงคิดว่าทำอย่างไรชุมชนของเราจะมีอาชีพ ซึ่งอาชีพการทอผ้าจะมีมาตั้งแต่โบราณ ในช่วงนั้นสมาชิกของเราไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพนอกพื้นที่ได้ เราจึงคิดกับสมาชิกว่าเราจะมาหันหน้ามาทอผ้าบารายพันปีสีกลีบบัว ต่อมากลุ่มได้กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 60,000 บาท ได้นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย เช่น ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าฝ้าย และแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ปัจจุบัน ผ้าโซ่รักบารายพันปีสีกลีบบัวเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอประโคนชัย ผ้าบารายพันปีสีกลีบบัวเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอประโคนชัย มีการส่งเสริมการจำหน่ายทางออนไลน์ ออฟไลน์ และงานเทศกาลต่างๆ มีการขยายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิม และเหมาะสมกับความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มยอดขาย ขยายกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขึ้น และมีการต่อยอดพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กลุ่มทอผ้าบารายพันปีสีกลีบบัว เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เยาวชนและคนในพื้นที่ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และพัฒนาตนเอง ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง กลุ่มได้มุ่งเน้นการถ่ายทอดและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดความยั่งยืน โดยการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น จากสังคมสูงวัย สานสัมพันธ์ในครอบครัว สู่ทายาทโอท็อปรุ่นต่างๆ เช่น โอท็อปจูเนียร์ และยังโอท็อป ดังคำกล่าวที่ว่า ใครได้สวมใส่ผ้าบารายพันปีสีกลีบบัว จะอุ่นทั้งกายและอุ่นทั้งใจ